ไหนเอาบอลเล่นนายกใจหายใจความไปหนุ่มน้อยหนุ่มจะเติมหรือไม่อ๋อไม่เขาแล้วบัวหลวงจะทำได้ไหมรองสาวสวยนันนภารองนายกอดีตรองนายกตีตีนะครับตีตีตูตีตูตีตูตีมาแล้วว่ายังไงว่าไอ้บัวหลวงบัวหลวงบัวหลวง บัวหลวงจับใช่
ที่มาร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับทุกๆฝ่ายเลย นะครับโอ้ยวันนี้มาเจอประหลัดให้ข้อมูลสุดยอดเลยครับดีมากครับท่านประหลัดครับ
ยังไงดูแลด้วย
ครับ
เพราะว่าเด็กๆเนี่ยก็ดูแลความสะอาดเรียบร้อย
ใช่
ว่าผู้ใหญ่จะทำสกปรกตรงไหน
ช่วยกันนะครับเพื่อความสะอาดสะอ้านบริเวณริมฝั่งโขงของเรา
ใช่
นะครับพ่อแม่พี่น้องที่นั่งเรือผ่านมองขวาขึ้นมาเนี่ยโอ้ยบ้านบัวเราสะอาดเนาะแขกบ้านแขกเมืองไปมาเนี่ยก็บ้านบัวเราสะอาด
ดูไม่ต้องดูอะไรอะขนาดริมน้ำมันยังสะอาดเลื่อนเลยหญ้าไม่มีเลย
ถูกต้องนะครับเพราะว่าน้ำเอาไปหมดแล้ว
น้ำท่วมตายหมด
ครับ วันนี้ให้ผมไว้เลยเนาะท่านประหลัดนะครับขอบคุณมากครับ
ออก มาแล้วจ้า
มาแล้วจ้าแม่จ๋ายายจ๋าครับดูสิว่าเรือคู่นี้อีกลำหนึ่งเป็นเรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงขวางครับแต่ว่าอีกลำหนึ่งเป็นเรืออดีตรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงขวางครับดูที่ว่าเที่ยวนี้เรือรองนายกจะสู้เรือนายกได้ไม่ได้ไหนเมื่อยอดบัวหลวงยอดบัวเหลืองยอดฝีมือแห่งองค์การบริหารส่วนตำบลดงขวางอยู่ร่องน้ำที่หนึ่งครับแต่ว่าร่องน้ำที่สองสาวสวยนันนภาครับมาแล้วสาวสวยนันนภาไล่ตะคุบมาไล่ตะคุบมาดูที่ว่าตะคุบได้ตะคุบได้หรือไม่ไหนเมื่อยอดบัวหลวงบอกว่าตะคุบได้ตะคุบไปตะคุบได้ตะคุบไปไหนเมื่อจ่าท็อปเคาะหนีแล้ว
เอาละครับเมื่อเคาะอย่างนี้หลายคนโยมองนะครับวันนี้บัวหลวงครับว่าปีนี้สุดยอดสุดยอดของบัวหลวงจะขึ้นไปแชมป์ได้หรือไม่จะขึ้นไปแชมป์ได้หรือไม่เดี๋ยวก็รู้ครับเดี๋ยวก็รู้เพราะตอนนี้รอบ8ลำพอเหลือรอบ4ลำตัดเชือกแล้วเข้าชิงหรือเปล่าถ้าเข้าชิงก็มีโอกาสเป็นแชมป์สูงครับสำหรับบัวหลวงตอนนี้ดูแล้วคุมสถานการณ์ครับคุมสถานการณ์แล้วคุมสถานการณ์แล้วเริ่มคุมสถานการณ์ยังเปิดเล็กน้อยและปานกลางเปิดเล็กน้อยและปานกลางแต่มันคู่นั้นคู่ต่อสู้นั้นเปิดเต็มที่อยู่แล้วเปิดเต็มที่อยู่แล้วใครจะอยู่ใครจะไปต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างอัดไล่ตามกันมาผ่านช่วงสุดท้ายผ่านช่วงสุดท้ายมาแล้วจ้า
ผ่านชุดสุดท้ายมาแล้วเลขาท่านนายกตกใจว่าเสียงนี้มาจากไหนเอาบอลเล่นนายกใจหายใจความไปหนุ่มน้อยหนุ่มจะเติมหรือไม่อ๋อไม่เขา แล้วบัวหลวงจะทำได้ไหมรองสาวสวยนันนภารองนายกอดีตรองนายกตีตีนะครับตีตีตูตีตูตีตูตีมาแล้วว่ายังไงว่าไอ้บัวหลวงบัวหลวงบัวหลวง บัวหลวงแก้วแสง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 
เข้าเส้นชัย
ได้หรอก
โอ้ยหนุ่มทำให้นายกใจหายไอ้หนุ่มเอ้ย
ครับผลการตัดสินครับล่องน้ำที่หนึ่งครับยอดบัวหลวงเป็นฝ่ายชนะ
ครับ
ยอดบัวหลวงล่องน้ำที่หนึ่งเป็นฝ่ายชนะครับพี่น้อง
ขอบคุณครับนักกีฬาทั้งสองทีมขอบคุณครับโอ้ย
นายกดิ่งบอกว่าแกเอาเที่ยวเดียวนะฉันจะหัวใจวาย
โอ้ยอดีตรองนายกนำมาตลอด หนุ่ม หนุ่มเอ้ยจะทำให้นายกใจหายใจคว่ำนะหนุ่มเอา